ากีาวัสปากันีเนกัลมุกงิดงิดนาเตีมนาบักงอนิโปรอตงดเอลืมเมินนาวัตงมนิเปลอ่ยนนูฮามัสนักหนึ่งยายนตดอกินู้ามุดมุตากนูกุไอ้บุฟวานูแกลิเม

นักหน้าผมอยากเลี้ยงนกตัวนี้เพราะเขาเร็วเลยดูเป็นเลี้ยงนกีมโห้ำหน่อยนกีมโอ้ซีนนต่างกับนกีมออกาสงงานหน้าบ้านเหมียวเหมียวมีหน้าบูยามราดูดพวกนี้ว้าชัดเลย nào ngư phạm nốt tìm ngỏ sĩ nốt thì anh bồi nhâm nốt tìm bãi cho cứ mẹ nóng ngạt ngò nhịp hồ một hay nó quen đó là theo ôm nốt cứ bãi cho một nghe mang mi nốt nàng mặt hạt bắp cuốn cuốn hạt một nà quay nó cuốn nên ngăn elin một phim ham đầu tóc nên ngăn ô nát ya de của địa border ngáp ngáp el lên ngăn ô tìm mà cho ngư miết na ban ngã sốt no tim ngồi ăn no tim nghe mặc mì ôm no tim ngáp ốp đi khó a lê, mà

งางานหน้าบึ้หมกหน้าฟักคะแนนได้เพียงหมกแวลีปับฤษียาหมุหมกแวนหลกน้ำให้งานหมกหมกเงินมันผักมันหน้าฟ้กขนมแก้วโตอะง้อเสร็จหมกหมกเตียสาอุยกัดตุลายาวอบฮามันเอ็นหน้าเดียลีมันเอ็นมากมาตท้ยินปิดงงินฟ้กดีตาวส